เดี๋ยวเรามาลองของใหญ่นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ ในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับ ก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปโหลดให้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ วันนี้เป็นมีดเดินป่าปลายแหลมนะครับ เป็นมีดทรงโจโฉนะครับ แบบที่โจโฉ แบบทางคุณโจโฉนะครับ เขาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ปอกนะครับ ตัวนี้เป็นปอกไม้ประดู่แดงนะครับ เป็นมีดเดินป่านะครับ ทรงปลายแหลมนะครับ มีดแบบคุณโจโฉใช้นะครับ นะครับ ให้ดูไกลๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่คุณโจโฉชอบใช้เดินป่านะครับ จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ปลายแหลมนะครับ เวลาเข้าป่านะครับ สามารถฟันนะครับ ฟันไม้ฟันอะไรได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นทรงปลายแหลมที่ใช้ไว้แทงนะครับ เวลาป้องกันตัวนะครับ เกิดเจอแบบสัตว์ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เคยดูคลิปทางคุณโจโฉอธิบายไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชมนะครับ ภายในนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามนะครับ มีดทรงคุณโจโฉนะครับ เป็นมีดเดินป่านะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้าถึงหก มิลนะครับ นะครับ สันค่อนข้างหนาเลยนะครับ ใช้งานหนักๆนะครับ สบายนะครับ ใช้งานหนักๆได้สบายเลยนะครับ นะครับ ให้ดูสันอีกรอบนะครับ ชัดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทดสอบกันด้วยนะครับ ทดสอบ อความคมกันนะครับ การกินเนื้อไม้ต่างๆนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากนะครับ ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ คมกริบนะครับ เหล็กแหนบแท้นะครับ ด้ามนะครับ เป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ประดู่นะครับ กำลังเหมาะมือเลยนะครับ นะครับ ขนาดกำลังเหมาะมือนะครับ นะครับ ผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ถือขนาดนี้ยังเหมาะมือเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบมีดทรงโจโฉเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ฟันไม้ไผ่สดดูก่อนนะครับ ไม้ไผ่ที่เพิ่งตั้งตัดลงจากต้นเมื่อกี้นะครับ ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ คมกริบนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ในส่วนของตัวโคนนะครับ เหล็กแหนบนะครับ แข็งเหนียวนะครับ ฟันไม้ค่อนข้างดีนะครับ เข้าสวนเข้าไร่เดินป่านะครับ ได้หมดครับ เดี๋ยวเรามาลองของใหญ่นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตันนะครับ ร่องรอยบาดแผลครับ เข้าเนื้อไม้ดีมากครับ ถ้าฟันไม้เนื้อแข็งตัวนี้ได้ก็ ฟันไม้ฟันไม้ได้ทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ